สวัสดีจ้า มาพ้อกับนางก้อยสายแซ่บจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้นางก้อยได้แนวแซ่บอีกแล้วจ้าแนวแซ่บแนวมักของนางก้อยแล้วจ้าพี่น้องจ้าก้อยขมจ้าพี่น้องนี่กินกับข้าวเหนียวเด้อจ้ากล่องข้าวน้อยน่ารักของนางก้อยก็จ้า มาจ้า แซ่บแซ่บ ผักนางก้อยเอ้ยได้มาละนี่ก็สุดยอดแล้วจ้าพี่น้องจ้า มาจ้า แซ่บแซ่บ มื้อนี้สิไอ้คุยครับใหญ่ๆอืม แซ่บๆเลยจ้า อืม แซ่บอีหลี อืม ขมแล้วก็ขมอีกจ้า อืม ขมปะทะขม คำใหญ่ๆเลยจ้า อืม ก็แซ่บดีจ้าพี่น้อง ก้อยเนื้อนี่นางนางก้อยเฮ็ดเองเลยจ้า ทำเองร้อยเปอร์เซ็นต์เลยจ้ะ อืม ได้ลูกโดด ชื่นใจดีจ้ะลูกโดดนี่มันเป็นอหย่างที่ขาดบ่ได้ กับลาบก้อยจ้ะ อืม เป็นเมนูที่ ข่อยมักที่สุดในโลกเลยจ้า อืม ถามว่ามักขมบ่ บ่ได้เอาแบบขมตายบ่เอาเรื่องเลยจ้ะ ขมพอดี ขมอ้อยๆ ขมธรรมชาติแบบ พอดีอะจ้า อืม แซ่บ อืม อืม หอมแดงไง อืม หอมแขก หอมแขกที่เรากิน <laughs> ลาวก้อยกิน อืม อืม กินมากหอมแดง มื้อนี้เอาแบบว่า ก้อยมาแบบให้เจ้าของ อิ่ม กินเบิดอะจ้ะ <laughs> เอาให้กินเบิดเลยมื้อนี้ จัดให้หมดจ้า อืม คุยคำใหญ่ๆจ้าพี่น้องจ้า อืม มาแซ่บคักแท้จนลืมกินสะเดา <laughs> ยอดสะเดาลวกมาแล้วจ้ะ อืม ขม ขมมาก ขมที่สุด <laughs> ขมแซ่บจ้ะ อืม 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 แซ่บ แซ่บหลาย เอาแบบ มื้อนี้เอาก้อยเหนียวจ้ะ คำเขาตุ้ยเลยจ้ะ อืม โอ้ย แซ่บบ่จ้าพี่น้องจ้า เอาให้เบิดเฮา อืม นางก้อยจะเอาให้เบิดจ้ามื้อนี้ เพราะว่าจัดมาแบบว่า พอดีแล้ว อืม อืมเหี่ยวย่อยยำย่างจ้ะพี่น้องจ้า ปาโถถึกใจครับจ้า โอ้ยของแซ่บอยู่อยู่กับผู้มักเด้อจ้าพี่น้องจ้า ขอโทษขออภัยสำหรับคนบ่มักเด้อจ้าเด้อ <laughs> ปาโถพี่น้อง แซ่บยันคำสุดท้ายอีหลีจ้ะ <laughs> ขอบคุณพี่น้องเบิดทุกคนนะจ้าที่เข้ามาติดตามรับชมนางก้อยสายแซ่บจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้นางก้อยเด้อจ้าพี่น้องจ้า เดี๋ยวตัวเนาะเดี๋ยวตัว <laughs> เด็กเด็กน้อยหรือว่าผู้เฒ่าตาดำๆกันได้จ้าเด้อ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจ้า